อันนี้เอื้อมล้างสีได้คือพอประมาณนะจ๊ะ
จ้ะ
เพราะว่าถ้าเกิดน้ำยาโดนเนื้อเล็บของพี่
แตก
พี่จะยิ่งอักเสบ
โอ้ พี่ก็ไม่กล้าทำ
ตัดออกแล้วพี่ต้องเลิกงัดแงะเนาะ
จ้ะ เข็ดแล้ว
อืม พี่อย่าไปเอาแบบไอ
เออ
ยาแก้อักเสบมาโรยมาอะไรเดี๋ยวมัน
เออ อื
ติดเชื้อ
ม
นะ
อ่า
อันนี้ก็คือยังทำได้แต่ถ้าเกิดตรงนี้ของพี่ตรงเนี้ยมันบวมมันบวมมันเขียวอันนั้นทำไม่ได้ติดเชื้อต้องหาหมอนะจ๊ะ
เออ เมื่อคืนพี่ก็คว้านไปแล้วนะไอ้ตายตายเนี่ย อ๋อมันยังเหรอ
คืออะไรยังคะ
เหมือนกับว่าเล็บมันหลุดนะไอ้อยู่ใต้ใต้เนี่ย ไม่เจ็บแน่ละมา
หืม
โอ้
เดี๋ยวเอื้อมต้องเก็บให้มันละเอียดก่อนเนาะ
อืม
พี่แบบว่า ทำใจ
มันชาไหม
เออมันก็รู้สึกนิดนึงแต่ถ้าเกิดพี่แบบ
โอ้
อยากจะให้แบบชาเลยอย่างนั้นพี่ต้องหาหมอฉีดยานะจ๊ะ พี่นิดนึง
จ้ะจ้ะ สดสดยังทำได้เนาะอ่า
ใช่พี่งัดมาพี่เจ็บกว่าหนูทำอีก นะคะพวกอย่างนี้เนี่ยเวลาที่แผลหายหรือว่าอะไรเงี้ยพี่จะต้องเก็บให้มันเรียบ
อืม
มันจะได้ทำให้เราไม่คันนะคะ
จ้ะ
นิดนึงนิดนึง
พี่นะเพราะเป็นคนที่ว่าจะเก็บเรียบนี่แหละมันถึงได้ได้งัดแงะเนี่ย
ก็พี่เล่นงัดมันซะแหว่ง
แบบ
โบไปเลย เดี๋ยวนะหนูขอดูนิดนึง ยังจ้ะ
เอาชิ้นได้ด้วยนะถ้ามีอ่ะ
อืม
จะเก็บชิ้นไปไหว้ซะหน่อย จะไม่ทำอีกแล้ว
ที่แฟนพี่อ่ะเขาไม่กล้าให้พี่ทำก็เพราะว่าพี่งัดแบบนี้ไง
อืม
เขาเลยกลัว
เมื่อคืนน่ะเลือดเต็มเลยเขาก็มาส่องมันไม่ใช่เพราะว่ามองไม่เห็น คือ
พี่เจ็บตรงนี้เนาะ
ที่จริงไม่เจ็บนะเมื่อเมื่อคืนก่อนทำมันมันเจ็บนี่มันแทงขึ้นมาตรงนี้คุณเอื้อมเนี่ยเออแทงเออ
จ้าเดี๋ยวหนูดูให้
ทีนี้พี่ก็ดึงออกหน่อยนึงมีมีมีออก
อือฮึเดี๋ยวหนูขอเก็บหนังเล็บนิดนึง อืม โอเค พร้อมนะจ๊ะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมจ้า
อ๋อพร้อมเหรอ
อือหือ
ในคลิปมันชอบดูจังแต่ของตัวเองดูนี่มันจะยังไงวะ
อืม พี่หลับตา พี่หลับตา พี่เชื่อน้อง
จริงอ่ะ
อืม
อยากดูนะ
เดี๋ยวพี่ค่อยไปดูคลิปพี่จะได้ไม่ตื่นเต้นนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวน้องหาตำแหน่งนิดนึง นิดนึง โห คุณพี่ นิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ไม่ไหวแล้วจ้ะ
พี่นิดนึง
ช่วยแม่อยู่
อื้อหือ
เก่งมาก
เก่งมากออกแล้ว พี่พี่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เจ็บตัว
อ่า นี่ออกแล้วจ้า ก็พี่ดูสิเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
อืม
โอ้
อ่ะ นี่ ดู
ดู ขอชิ้นดูก่อนขอชิ้นไปไหว้ก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเอาอย่างนั้นไปก่อน
อืม อืม โอ้ โอ้โหเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
ไม่ดูมันไม่แข็งนะทำไมอย่างนั้น
มันไม่แข็งก็เพราะว่าพี่งัดเล็บออกไปแล้วบางส่วนแต่ทีนี้ที่มันไม่แข็งก็เพราะว่าพี่แช่น้ำที่
เอองัดแล้วเออเออใช่ใช่ อ้า เออ
ที่ร้านหนูนะคะ
เหรอ นี่ทำเมื่อวานไม่ได้แช่อะไรเลย
อืม
มันก็แข็งอยู่
อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูกดดูก่อน อ่ะ พี่โล่งไหม
อืม โล่งโล่งอยู่โล่งอยู่
โล่งไหม โล่งไหม อ่า เสร็จแล้ว
เพราะว่าพี่ก็ว่าพี่ดึงออกนะ
พี่พี่ปิดให้ ให้ ให้น้องหน่อย โอเค